สื่อรายงาน LISA BLACKPINK Solo Debut เดือนมิถุนายนนี้ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ลิสมาเดือน 6 นะน้องนะ รอคนนี้แบบสุดๆ ไฟลุกแน่ๆ ต่อด้วย comeback วงเดือนตุลาคม เป็นมินิอัลบั้มอีก ปังไม่ไหว เก็บตังค์รัวๆเลย ไปดูหน้าฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ยอดณตอนนี้ใครสนใจ pre-order กับ Lily Team ได้ เห็นเปิดแล้ว มีทั้งแบบส่งกลับและไม่ส่งกลับ ความเห็นที่2นะครับผม มาพร้อมกับแอดบูการิซีลีนแน่ๆอือหือกระหึ่ม ปังปังทั่วเอเชียยุโรปอเมริกา ขอเดาเล่นๆ แนวเพลงตากีตากี รุมบ้าร้องๆ เต้นไปสนุกสนุกมันๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม ตารางหลุดมาได้ยังไง ฮ่าฮ่าปกติ YG ไม่ค่อยปล่อยเท่าไหร่ แบบนี้ออกมานะ ข่าวลือเรื่องโซโล่และเวลา comeback ตอนนี้มีเยอะมากๆ ขอดูไปก่อน จนกว่าจะ confirm จริงๆ อะไรก็ยังไม่แน่นอนทั้งนั้นสำหรับ YG อ่านกันสนุกสนุกอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากนัก เดี๋ยวพอไม่เป็นตามที่คาดก็จะผิดหวังกันอีก ทั้งๆที่มันไม่ได้มาจากการประกาศของ YG เลย ความเห็นต่อไปนะครับผม ค่ายยังไม่ confirm แต่บ้านเบสคึกคักมาก ลุ้น 6-7 แสนอัลบั้มน่าจะถึงนะ แต่อัลบั้มวง 1 ล้านลุ้นหนัก เพราะปีนี้คำเดี่ยวไป 2 คนแล้ว เดามาว่ามิถุนายนเหมือนกัน เพราะว่ามีเพจแฟนคลับไปถามบูกาลิว่า งานที่ถ่ายไปแล้วของบูกาลิว่าจะออกเมื่อไหร่ คืองานถ่ายไปแล้ว รอบนี้ได้ช่างภาพอินเตอร์ เขาบินมาถ่ายให้ที่เกาหลีเลย ทุกคนตั้งตารออยากดูผลงานมาก แต่ไม่มีวี่แวว บูกาลิก็ตอบว่ามิถุนายน คิดว่าคงปล่อยช่วงเดียวกับโซโล่จะได้ดันกระแสไปด้วยกัน ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ขอให้มาจริงๆเถอะอาจจะได้เห็นโซโล่อัลบั้มหญิง 1 ล้านแตก จากข่าวน่าจะมาเพลงเดียวขาย photobook แบบเจนนี่นะครับ ส่วนมินิอัลบั้มเป็นของวง ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม โดยส่วนตัวคิดว่า LISA Amazing Solo จะมาเดือนสิงหาคม ใจจริงอยากให้ลิซ่ามาในแนวเพลงจังหวะดิสโก้แบบชัดๆ ผสมกับแรปสนุกๆ เป็นในแบบฉบับของลิซ่าเอง แต่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น LISA Amazing Solo ต้องเป็นอะไรที่เกินกว่าที่คาดหวังกันไว้แน่นอน LISA Amazing จะเป็นแบบไหนอย่างไร เป็นอะไรที่อดใจทนรอแทบไม่ไหวเลยจริงๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม มาเลยลูกทำงานเก็บเงินมาเกือบ 2 ปี เพื่อเปย์เธอคนเดียว ตื่นเต้น แต่ส่วนตัวคิดว่าน้องมาช่วงเดือน 7 เพราะถ่าย MV มันต้องใช้เวลา ในจากขั้นตอนการตัดต่ออีก เทียบกับน้องแชงที่ถ่าย MV มกราปล่อยจริงมีนาใช้เวลาดำเนินงานประมาณ 1 เดือนกว่าๆส่วนของน้องลิสเดือน 4 ไม่น่าว่าง เพราะถ่ายรายการ You with You แล้วกำลังมี stage กับเด็กฝึกด้วย คิดรายการน่าจะยาวไปถึงต้นเดือน 5 ซึ่งถ้าเริ่มถ่ายทำ MV เดือน 5 ปล่อย MV เดือน 6 จะทำกันทันเหรอ ไหนจะเรื่องโปรโมทอีก เพราะต้นเดือน 7 น้องมีงานในฐานะจูรี่ ในงานแฟชั่น ไม่รู้ได้บินหรือเปล่า ถ้าได้บินก็น่าจะไปยาว แต่ถ้าไม่ได้บินก็ต้องร่วมงานแบบออนไลน์ น่าจะมีผลต่อการไปโปรโมทขึ้นแบบ stage ในช่องต่างๆ ขอเดามาว่าช่วงเดือน 7 แล้วกัน อีกอย่างขนาด YG มันออกมาประกาศ แต่บทมันจะเลื่อนมันก็เลื่อนเอานะ แต่ถ้ามาจริงๆเราก็พร้อม support น้องๆ เพราะนี่เก็บเงินเพื่อน้องมาเกือบๆ 2 ปีแล้ว ได้เวลาปิดบัญชีเพื่อเธอคนเดียว ขอทุ่มสุดตัวเพื่อดันลูกสาวเลยนะฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม จริงๆ อยากให้น้องมาตอนไม่มีโควิด เพื่อจะได้บินไปเฉิดฉายในต่างประเทศ แต่รอโควิดหายคงอีกนานเกินไป มาตอนไหนก็ได้แล้วทีนี้ที่สำคัญปีนี้ต้องมีวงนะ YG สภาพการรอ comeback วงตอนนี้เหมือนวงที่อยู่มาแล้ว 10 ปี ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ